กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ โบลี่แจ้งวิสัยทัศน์ที่แตกต่างทำให้ปลดทูเคิลพ้นกุนซือสิงห์ครับท็อดโบลี่ประธานของเชลซีเผยถึงความแตกต่างเรื่องวิสัยทัศน์ในการทำทีมทำให้เขาต้องปลดโทมัส ทูเคิลออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชเพื่อไปร่วมงานกับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะทำให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นครับท็อดโบลี่เจ้าของร่วมเชลซีทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับออกมาเผยถึงสาเหตุที่จำเป็นต้องปลดโทมัส ทูเคิลออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมสิงห์บลูเพราะวิสัยทัศน์ในการพัฒนาทีมไม่ตรงกันครับ จึงต้องหันไปหากุนซือที่พร้อมจะเดินตามแนวทางเดียวกันก่อนที่จะตั้งเกรแฮมพอตเตอร์อดีตเทรนเนอร์ของไบรตันเข้ามาทำหน้าที่แทนครับ นายใหญ่ชาวเยอรมันโดนเด้งตกเก้าอี้เมื่อวันพุธที่ 7 กันยายนครับหลังจากพาทีมบุกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บทีมจากโครเอเชียไป0-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดแรกนะครับก่อนหน้านั้น 1 วันครับขณะที่ผลงานในลีกก็เก็บได้แค่ 10 คะแนนจาก 6 นัดรั้งอันดับที่ 6 ของตารางครับ แต่มหาเศรษฐีจากสหรัฐก็ออกมายืนยันว่าไม่เกี่ยวกับผลงานของทีมเป้าหมายของเราคือการรวบรวมทีมเข้ากับอะคาเดมี่ทีมชุดใหญ่กับสโมสรที่เราได้พัฒนามา ทั้งหมดนั้นต้องเป็นเครื่องจักรที่ได้รับการหล่อลื่นอย่างดีและความจริงในการตัดสินใจของเราก็ถือว่าเราไม่แน่ใจว่าโทมัสจะรู้สึกแบบเดียวกับเราคิดนักธุรกิจชาวอเมริกันให้สัมภาษณ์ในการประชุมที่บ้านเกิดนะครับ ไม่มีใครถูกหรือผิดครับเราแค่ไม่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับอนาคตแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการที่แพ้ซาเก็บ มันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับสิ่งที่เราต้องการให้เกิดกับสโมสรครับ นอกจากนี้ครับโบลี่ยังออกมายกย่องทูเคิลว่ามีความสามารถอย่างมากและเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมประสบความสำเร็จกับเชลซีในช่วงที่ผ่านมาแต่สำหรับสโมสรคือการจัดหาผู้จัดการทีมที่ต้องการร่วมงานกับเราจริงๆมีแนวทางไปในทางทิศทางเดียวกันครับ ซึ่งเขาคิดว่ายังมีกำแพงอีกมากมายที่เชลซีจะต้องพังทลายลงจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมครับสำหรับพอตเตอร์ครับซึ่งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยสัญญา 5 ปีนะครับจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 เตรียมประเดิมนำลูกทีมลงสนามในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 โดยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของซันบวก ในวันพุธที่ 14 กันยายนนี้ครับและถือเป็นครั้งแรกที่ได้ทำหน้าที่ในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์ของท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ